สวัสดีครับ ผมนาย Ekkapol Jaturonglumlert รหัสนักศึกษา 5401001622101 จะมาแสดงการประกอบจักรยานนะครับ ในชิ้นทั้งส่วนล้อหน้าและส่วนล้อหลังครับ ครับ เริ่มเลย เปิด SolidWorks ขึ้นมาครับ เราจะเปิดไฟล์ครับ ชิ้นส่วนประกอบล้อหลังก่อนครับ กด Rebuild ครับ จากนั้นก็เป็นไฟล์ครับ เลือก Import Component ครับ เลือกชิ้นส่วนประกอบช่วงล้อหน้าครับ เลือก Rebuild ครับอันนี้จากนั้นผมจะทำการ mate ครับ mate ระหว่างแกนนี้ครับ กับในท่อนี้ครับ ปั๊บจากนั้นกดตกลงได้แบบนี้ครับเลื่อนขึ้นลงได้ จากนั้นก็ mate ต่อครับที่พื้นผิวนี้ครับ กับพื้นผิวนี้ให้มันติดกันแล้วกดตกลงตกลง จะได้จักรยานเรียบร้อยครับ นี่สามารถหมุนได้ครับ แบบนี้ล้อก็หมุนได้ครับ ตัวการถีบนี่ก็ปั่นได้เบาะก็ปรับขึ้นลงได้ครับ แบบนี้นะครับ จักรยานก็เสร็จเรียบร้อยครับ นะผมทำการ Save As กันครับ Save As เอา Rebuild ครับ แบบนี้ครับ ไม่ว่าจักรยานครับแต่นี่มีเซฟไว้แล้ว ไม่เป็นไร จักรยาน หนึ่งแล้วกัน อย่างนี้ตกลง จากนั้น สักครู่ครับ จากนั้นครับผมใช้คำสั่งไฟล์ครับ เลือก Pack and Go ครับ เลือก Save to Zip File คลิก to ที่ Flatten to Single Folder ครับ แล้วก็เลือกที่ Save ครับ ผมเซฟที่ Desktop ในนี้แล้วกันครับ Desktop ครับ แบบนี้ครับ จักรยาน 2 แล้วกัน กดตกลง เซฟครับ ก็จะมีไฟล์ zip ของเราเรียบร้อยขึ้นมาที่เราเซฟนะครับ ทีนี้จักรยานของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ